ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆนะฮะที่ชมรายการเรามาโดยตลอดและเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่าน
ครับ ครับ
ในเรื่องราวของการบริโภค
อ่า
ใช่ครับ
และต่อไปก็จะเพิ่มเรื่องราวของการอุปโภค
ใช่
ใช่ครับ
บริโภคและอุปโภคเดี๋ยวจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะฮะคือคนเราต้องกินอยู่ดีนอนหลับสบายใช้ชีวิตถูกต้องเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเข้าไปในรายการนะครับ
ถูกต้องครับ แต่บอกได้เลยว่าสมองท่านก็สามารถบริโภคได้
ยังไงครับคุณโกะ
โดยการโหลดแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยของเรา
อ่า แล้วก็ฝาก
และที่สำคัญนี่
<laughs>
ที่สำคัญนะครับ <laughs> ทุกวันศุกร์นะครับ Facebook นะฮะอย่าลืมนะครับผมคนคนนี้ครับ
ครับ
เขาจะพาคุณผู้ชมไปแต่ละร้านแต่ละร้านแซ่บ
แล้วเดี๋ยวรอดูต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวจากนี้ออสจะคุยเรื่องครัวคุณต๋อย Selected ต่อ
เฮ้ย
ใช่
นะครับ เรื่องของวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะเดินทางไปหาทั่วทั้งประเทศเลย และนำมาฝากทุกท่าน
และตอนนี้ดูรายการอยู่ขอให้บอกถ้าท่านของดีจริงนะครับเป็นของของดีจริงๆไม่ได้มาหลอกขายใครไม่ได้แล้วก็
ครับ ครับ
จริงๆเป็นของที่จะเป็นของหมู่บ้านของชุมชนของอะไรติดต่อรายการเรามาได้เลยนะครับ
ครับ
มาเลย
ผมจะทำเป็นครัวคุณต๋อย selected ให้ถ้ามันถูกต้องแล้วมันดีแล้วมันเหมาะ
อ่า
ครับ
สมกับการบริโภคของผู้ชมของเรา
ใช่
ครับ
ก็จะทำให้นะครับดูและช่วยบอกต่อกันด้วย
ครับ
ฮะ
ว่าเฮ้ยถ้าเรามีของดีติดต่อครัวคุณต๋อยดิเขาเอาไหมเราเราไม่ได้ได้อะไรนะฮะ
ใช่
ครับ
เราจะสนับสนุนและส่งเสริม
สนับสนุน
ของดีตามชุมชนตามหมู่บ้านคนไทยต้องได้กิน
ใช่
ครับ หน้าที่เราคือสนับสนุนแล้วก็ส่งต่อครับ
นั่นนะฮะ หน้าที่เราอันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เราจะทำใหม่นะครับ
ครับ Yes, okay, it's the problem, not the proper.
เยอะ ฮะโอเค ตาม
Yeah.
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนิดเดียวฮะอายตัวเองมั้งไหม
Yes.
โอเคโอเคโอเคครับ
สวัสดีค่ะ
Yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โควิดนี่มันยังทำร้ายเรา
โอ้
และคนในสังคมอย่างไม่ลดละ
อ่า
ดิฉันกับเพื่อนนี่ก็ยังคงหวาดผวาตลอดเวลานะคะ
อืม
ครับ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยเมื่อคืนหยิบยาดมมาดม ตกใจมากเลย
เพราะอะไร
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
ไม่ได้กินยาดม เฮ้ย
ดูไปดูมาโอ้ตายฉันลืมเปิดฝาโทษที จะบ้าตาย
เออเออ
เป็นวิตกจริต
วิตกวิตกละอืม
เออดิฉันก็บอกว่านี่เมื่อเช้าฉันต้องนั่งรถตู้มาทำงาน
เออ
กลัวว่ากลัวก็กลัวโควิดไม่รู้ว่าใครใครติดมั่งใครเป็นใครอะไร
เออเออเออ
เลยตัดสินใจตดออกมา
เฮ้ย
เออเออ
แล้วตดปกติ ปกติฉันตดฉันตดแบบว่าไม่มีเสียง
เออเออ
อันนี้จะตดแบบต้องการให้รู้เลย
ใส่เต็ม
เออ
เออ ทุเรศ
แล้วทุกคนในรถโวย
อ่า
โวยดิฉันก็บอกว่าโอ้โหอายแสดงว่าทุกคนยังไม่เป็นโควิด
อ๋อ
ได้กินอยู่
ได้กลิ่นกันทั่วถึงทุกคน
รอดรอดรอด
แต่จริงๆเราจะกลัวอะไรก็ตามต้องมีความรู้นะฮะที่เขาบอกว่าชัดเจนจริงนะฮะ ก็คือจมูกปากแล้วก็มือดูแลให้ดีไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บางทีมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงอะบางทีคาดไม่ถึงแต่เราป้องกันได้
ใช่ครับ
ถ้าท่านดูแลสามสิ่งนี้ดีๆใครก็ทำอะไรท่านไม่ได้ไม่งั้นนะไม่งั้นอะหมอพยาบาลตายหมดแล้ว
มันล้างมือนะ
ใช่
หมอพยาบาลต้องเป็นโควิดเขาอยู่คนเป็นโควิดตลอดนะครับ
ใช่
ครับ
ไม่ใช่เขาไม่อยู่นะเขาอยู่เขาไม่ใช่เขารักษา
เฮ้ยเธอเธอ
เธอเอาเข็มไปฉีด
เขาไม่ได้รักษาอย่างนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆนะฮะคือว่าไม่กินถือว่าผิดเนี่ยเราทำมานานยิ่งทำนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นว่าจริงๆเรามีของดีๆกินมากมายทั่วเมืองไทย
ครับ
เนาะ
จังหวัดนี้เป็นจังหวัดของคุณพ่อเลยบ้านเกิดคุณพ่อเป็นของผมด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
โอ้
ถ้าไปสุราษฎร์ธานีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิด ร้านเล้งบะหมี่เกี๊ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้านหาง่ายครับอยู่ในตลาดศาลเจ้าฮกเกี้ยนถามใครก็รู้จัก รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับทำเส้นบะหมี่ขายซึ่งทำสืบทอดกันมากว่า สี่สิบ ปีพี่เล้งกับพี่ลุงนะครับซึ่งเป็นลูกๆเนี่ยต่อยอดด้วยการเปิดร้านขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเมนูนะครับเกาเหลาเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงแห้งถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับความอร่อยอยู่ที่เส้นต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับนวดเส้นตีกันสดๆทุกวันหมูแดงเนี่ยเขาหมักสูตรโบราณย่างด้วยเตาถ่านบะหมี่แห้งเนี่ยจะปรุงเป็นต้มยำรสชาติเนี่ยถึงใจนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยร้านนี้นะครับมีแต่เส้นบะหมี่นะฮะไม่มีเส้นอื่นเลยนะครับเพราะว่าเส้นบะหมี่อร่อยมาก เห็นความเด็ดขาดของแนวคิดเขาแล้วจะไม่ลองได้ไงล่ะครับ ราคาขายเขานะครับชามละห้าสิบบาทร้านเล้งบะหมี่เกี๊ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเปิดบ่ายสามจนถึงสองทุ่มครึ่งวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี
นี่เลย่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
บะหมี่แห้งก็บอกห้ามพลาด
เขาบอกห้ามพลาดเราจะไปพลาดทำไมใช่ไหม
เพราะว่าเส้นเขาทำเองทุกวันอ่ะ เส้นเขาทำเองบะหมี่แห้ง
ที่นี่เส้นทำเองตีเส้นเองนวดเส้นเองดึงเส้นเองนะครับซึ่ง
อืม บางเอบางบางวันพนักงานไม่ทำเจ้าของร้านก็ตีพนักงานเอง
ไม่ไม่ไม่ไปถึงเส้นหมี่อย่างเดียวเขาเปิดนะครับบ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์นี่หยุดนะฮะไม่ต้องไม่ต้องมานะครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โห
โอเคโอเค
นี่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 
อือหือกดเส้น
ให้ดูเส้นนะให้ดูเส้นก่อน
อือหื อ
เส้นเขาเป็นเส้นอย่างเงี้ยทำสดๆทุกวันร้านนี้คนแน่นมากนะฮะเวลาคุณไปนะครับบ่ายสามถึงสองทุ่มครึ่ง
เส้นก็เป็นเอกลักษณ์คุณผู้ชม
เป็นยังไงครับเอกลักษณ์
ก็เป็นเป็นเส้นๆนะ
ก็ขอบคุณร้านเล้งบะหมี่เกี๊ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโอ้โหมาทำให้เรากิน
คนจะรวยมิใช่รวยไร้คุณค่า
ครับ
จงพยายามมากๆนะครับ <laughs> ได้มันได้แค่นั้นไง
ผมก็นึก
มันได้แค่นั้น
นึกว่ามีกรอนอะไร
อ๋อ
ไม่มีได้แค่นั้นเอง
โอเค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 
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนกนึกภาพนึกภาพในกรุงเทพสมมติอยู่กันตรงนี้ ร้านท่านอยู่ดีๆเปิดมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรติดป้ายอะไรไม่ต้องติดแล้วท่านก็นั่งนวดเส้นบะหมี่แล้วท่านก็ทำแล้วก็ทำให้เห็นลวกเห็นสดๆ
อ้าว
ถามคำเดียวว่าจะมีคนเข้ามากินไหม
กิน
กิน
เชื่อผมเลยฮะนี่มันเสน่ห์
จริง
เสน่ห์สุดๆพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย